สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเจอกันอีกแล้วที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับแอดมินท็อปรับหน้าที่ดำเนินรายการคือเก่านะฮะและกับมือนี้ก็มีรถหนึ่งคันที่มานำเสนอนะฮะเรียกว่ามีรถคันงามๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะฮะได้ชมซูมือซูมือสิเปลี่ยนรถไปคันละมือคันละมือคันละมือจะให้เบิ่งทุกคันเลยนะฮะมือนี้มีหนึ่งคัน All New Mitsubishi Triton ครับผมตัวนี้เป็นสี่ประตูนะฮะเรียกว่าเป็นรถที่บริษัทประเสริฐผลคัดออกมาอีกหนึ่งคันเรียกว่าตัวนี้สิคัดสุดๆเลยนะฮะเป็นรถที่แบบวิ่งน้อยบ่เคยเกียร์ไม่บ่เคยซนนักบ่เคยซนน้อยนะฮะตรงนี้แล้วบ่มีน้ำท่วมบ่มีเปลี่ยนกันสีแน่นอนคันนี้รถใหม่ๆนะฮะคันนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของครับมาที่บริษัทประเสริฐผลคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับเด้อนะฮะสำหรับผู้ใดที่อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆแค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะผ่อนเริ่มต้นเบาๆแค่เดือนละ เก้าพัน รถคันนี้สภาพเดิมๆฮะโช้คช่วงล่างยางนะฮะมีกล้องมองหลัง นะฮะตรงนี้เรียกว่าคัดคัดมาทั้งคันนะนะฮะ เอาอย่าให้เบิ่งด้านหลังครับงามขนาดไหนไปชมเลยนะฮะมาเบิ่งที่ด้านหลังก่อนนะฮะตัวนี้กล้องมองหลังเวลาใส่เกียร์ถอยตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องมองหลังให้อัตโนมัติเลย นะฮะเราจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะเวลากลางคืนเวลาเฮาเบรกอย่างเนี้ยมันจะเพิ่มความมั่นใจ ให้รถคันหลัง นะฮะคือว่าเขาสิเห็นได้ชัดเจนเฮาก็ปลอดภัยขึ้นอีก ส่วนภายในห้องโดยสารครับผมภายในห้องโดยสารตรงนี้โล่งกว้างด้านหลังปรับได้สามเบาะเลยนะฮะด้านหลังหัวพนิงพังพนิงโอ้ยลิ้นพัน <laughs> ผนังพิงหัวเออนะฮะแล้วก็จะมีอันที่ถอดลงมามองเห็นมั้ยฮะเอาไว้ขั้นกลางเอาไว้วางแขนนะส่วนตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จเร็วแล้วก็จะเป็นแบบ ใส่จอนำนะฮะตัวนี้ก็จะใส่จอนำผู้ใดที่อยากซื้อจอมาใส่อีกเออสะดวกสบายเลยนะฮะอ่าเบื้องด้านหน้าฮะพวงมาลัย หนังแท้กุญแจรีโมทมีให้สองดอก ครับพวงมาลัยแล้วก็หุ้มหนังแท้แล้วก็จะเป็นแบบสี่ก้านทรงสปอร์ตปาเจโร่ก็ใช่ตัวนี้นะพวงมาลัยอันเดียวกันเลยกับมิตซูนะฮะหน้าปัดสวยงาม ซี แอล อี ดี จอนะฮะสวยงามแบบสัมผัสแบบปุ่มกดก็ได้สิเฮ็ดแบบสัมผัสก็ได้ตั้งค่าเอาง่ายๆนะฮะระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะฮะตรงนี้เป็นแบบออโต้นะฮะอุณหภูมิอีกอย่างต่างๆปรับเอาได้สะดวกสบายครับภายใน นะฮะตรงนี้โอ้โหสีทูโทนเป็นแบบสองสีสะดวกสบายมองดูแบบ สบายหูสบายตานะฮะผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าของมาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะคันนี้ผ่อนเบาๆเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเด้อแอดมินท็อปจัดให้เลยนะฮะเอาสิไปย่าย่อหรือสิไปล่าวบ่ <laughs> อ่านะรถสวยๆแบบนี้นะครับ เอาโนใดผู้ใดอยากรถสวยๆก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ All New Mitsubishi Triton สี่ประตูคันนี้สวยๆนะฮะเฮียปองซอแอนเป็นผู้บริหารงานเจ็ดสาขาบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะไอมินท็อปคือเก่าให้ติดตามด้วยครับเด้อผู้ใดจะซื้อแกงหน่อไม้แกงหอยแกงหยังมาฝากอะได้คือกันครับผม <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นรถรุ่นใดหรือว่าอยากให้แอดมินท็อปรีวิวรุ่นใดเป็นพิเศษก็เขียนเม้นเข้ามาด้านล่างนะครับวันนี้แอดมินท็อปไปกินก้อนกินข้าวก้อนนะฮะสวัสดีครับ